ลองจินตนาการว่า ในความมืดมิดของอวกาศอันเวิ้งว้างวัตถุลึกลับบางสิ่งกำลังพุ่งทะลุเข้ามาในระบบสุริยะด้วยความเร็วมหาศาลเกินกว่าที่แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จะเหนี่ยวรั้งไว้ได้ มันไม่ใช่ดาวหางที่เรารู้จักไม่ใช่ดาวเคราะห์น้อยที่คุ้นตาหากแต่เป็นแขกผู้มาเยือนที่ไร้ร่องรอยไม่มีใครรู้ว่ามาจากที่ใดและกำลังจะเดินทางต่อไปโดยไม่หวนกลับ การค้นพบเหล่านี้ทำให้ทั้งวงการดาราศาสตร์และมนุษย์ทั่วโลกต้องหันกลับมาถามคำถามสำคัญว่าจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดหรือไม่ และวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวของวัตถุลึกลับเร็วเกินแสงหลุดเข้ามาในระบบสุริยะที่อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อจักรวาลไปตลอดกาล ตอนที่หนึ่งความหมายของเร็วเกินไป ในระบบสุริยะวัตถุทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดวงจันทร์ดาวเคราะห์น้อยหรือแม้แต่เศษหินเล็กๆต่างถูกแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ควบคุมเอาไว้ราวกับนักโทษที่ถูกผูกติดอยู่กับศูนย์กลางๆของเรือนจำจักรวาลแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีใครหนีออกไปได้เพราะถ้าวัตถุใดๆมีความเร็วมากพอที่จะเอาชนะแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์มันก็จะหลุดพ้นและไม่มีวันกลับมาอีกเลย นักวิทยาศาสตร์เรียกความเร็วที่ต้องใช้เพื่อหลุดออกจากแรงดึงดูดนี้ว่าความเร็วหลุดพ้นซึ่งมีค่าแตกต่างกันไปตามตำแหน่งหากอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ก็ต้องใช้ความเร็วสูงมาก แต่ถ้าอยู่ไกลออกไปก็ใช้ความเร็วที่น้อยลง ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าอยู่ใกล้โลกความเร็วหลุดพ้นจากแรงดึงของดวงอาทิตย์อยู่ที่ราว สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อวินาทีหรือเท่ากับการวิ่งรอบโลกเกือบเจ็ดรอบในเวลาเพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้นหากวัตถุใดมีความเร็วเท่านี้หรือมากกว่านี้มันจะไม่สามารถถูกกักให้โคจรกลับมาได้อีก มันจะพุ่งตรงออกไปสู่ความมืดมิดของอวกาศ ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงคำว่าเร็วเกินไปในบริบทของระบบสุริยะไม่ได้หมายถึงการเปรียบเทียบกับรถไฟความเร็วสูงหรือเครื่องบินเจ็ตที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่คือการเปรียบเทียบกับข้อจำกัดของแรงโน้มถ่วงหากความเร็วของวัตถุทะลุขีดจำกัดนั้นมันก็จะกลายเป็นแขกชั่วคราวไม่ใช่สมาชิกถาวรของครอบครัวสุริยะอีกต่อไป ตอนที่สองแขกผู้มาเยือนชื่อโอมูอามูอา ในเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นักดาราศาสตร์ที่หอดูดาวฮาวายตรวจพบวัตถุประหลาดชิ้นหนึ่งที่กำลังพุ่งเข้ามาในระบบสุริยะมันไม่ได้มีลักษณะเหมือนดาวหางทั่วไปเพราะไม่มีหางก๊าซพุ่งออกมาให้เห็นและก็ไม่เหมือนดาวเคราะห์น้อยที่คุ้นตาเช่นกันหลังจากการสังเกตการอย่างต่อเนื่องนักวิทยาศาสตร์ตั้งชื่อให้มันว่าโอมูอามูอาซึ่งในภาษาฮาวายแปลว่าผู้สอดแนมจากแดนไกล สิ่งที่ทำให้โอมูอามูอากลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกก็คือความเร็วของมัน ขณะที่เคลื่อนที่ผ่านระบบสุริยะความเร็วเฉลี่ยสูงถึง แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อวินาทีซึ่งเร็วกว่าขีดจำกัดที่แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์จะเหนี่ยวรั้งไว้ได้ทันทีนั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นหรือติดอยู่กับระบบสุริยะของเราแต่เดินทางมาจากภายนอกโดยตรง นอกจากความเร็วแล้วรูปร่างของโอมามูอาก็เต็มไปด้วยปริศนาการวิเคราะห์แสงที่สะท้อนกลับมาบ่งบอกว่ามันอาจเป็นก้อนยาวรีขนาดยาวหลายร้อยเมตรบางนักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันอาจคล้ายแท่งซิก้าในขณะที่บางคนเสนอว่ามันอาจมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆราวกับใบเรือจักรวาล สิ่งที่น่าฉงนคือเมื่อโอมัวมูอาเคลื่อนที่ผ่านใกล้ดวงอาทิตย์มันแสดงอัตราเร่งเล็กน้อยที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยแรงโน้มถ่วงเพียงอย่างเดียวโดยปกติดาวหางจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้เพราะก๊าซไอระเหยผลักดันตัวมันเองออกไปแต่โอมัวมูอากลับไม่มีหางก๊าซที่มองเห็นได้เลยทำให้เกิดข้อถกเถียงไปทั่วโลกบางกลุ่มถึงกับตั้งคำถามว่าหรือมันอาจเป็นวัตถุเทียมที่ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมขั้นสูง แม้นักดาราศาสตร์ส่วนใหญ่จะเห็นตรงกันว่าโอโมมาเป็นวัตถุธรรมชาติจากต่างระบบดาวแต่การมาของมันถือเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของดาราศาสตร์เพราะเป็นครั้งแรกที่เราได้ยืนยันว่ามีวัตถุจากระบบดาวอื่นจริงๆที่เดินทางผ่านระบบสุริยะของเราราวกับการได้รับจดหมายจากเพื่อนบ้านที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ตอนที่สามดาวหางบรีซอฟ เพียงสองปีหลังจากที่โอมัวมูอาสร้างความตื่นตะลึงไปทั่วโลกในเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วงการดาราศาสตร์ก็ได้รับข่าวใหญ่ครั้งใหม่คราวนี้วัตถุที่ค้นพบไม่ได้เป็นก้อนหินประหลาดไร้หางแต่เป็นดาวหางที่สมบูรณ์แบบมาพร้อมกับหางก๊าซและฝุ่นพวยพุ่งออกมาอย่างชัดเจนดาวหางดวงนี้ถูกตั้งชื่อว่าโบริซอฟตามนามสกุลของนักดาราศาสตร์สมัครเล่นชาวยูเครนเกนาดีโบรซีซอฟผู้ค้นพบ สิ่งที่ทำให้โบรซีซอฟแตกต่างจากดาวหางดวงอื่นที่เรารู้จักก็คือวิธีการโคจรมันไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนดาวหางทั่วไปแต่กลับพุ่งเข้ามาด้วยเส้นทางที่บ่งชัดว่ามันมาจากนอกระบบสุริยะความเร็วของมันเมื่อเฉียดใกล้ดวงอาทิตย์อยู่ที่ราว ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อวินาทีเร็วเกินกว่าที่ดวงอาทิตย์จะเหนี่ยวรั้งไว้ได้ นักดาราศาสตร์จากทั่วโลกรีบหันกล้องโทรทัศน์ไปยังโบรซีซอฟทันทีเพราะนี่คือโอกาสทองที่จะได้ศึกษาวัตถุจากระบบดาวอื่นแบบใกล้ๆแตกต่างจากโอมูอามูอาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วและแทบไม่มีข้อมูลมากนักโบริซอฟกลับมอบของขวัญล้ำค่าเพราะมันมีหางก๊าซและฝุ่นให้วิเคราะห์ได้ ผลการตรวจวัดพบว่าองค์ประกอบของโบรีซอฟใกล้เคียงกับดาวหางในระบบสุริยะของเรา มีก๊าซน้ำแข็งคาร์บอนมอนอกไซด์และฝุ่นละเอียดที่ระเหยเมื่อเข้าใกล้ดวงอาทิตย์สิ่งนี้ชี้ให้เห็นว่าระบบดาวอื่นๆอาจมีกรรมวิธีการก่อกำเนิดวัตถุคล้ายคลึงกับระบบสุริยะของเรา แต่โบรีซอฟก็ยังแฝงด้วยความลึกลับเพราะมันมีบางคุณสมบัติที่แปลกกว่าดาวหางทั่วไปหางของมันยาวและกระจายตัวเป็นพิเศษแสดงให้เห็นว่ามันอาจเกิดในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างออกไปโบรีซอฟจึงไม่ใช่เพียงแขกผู้มาเยือนแต่ยังเป็นผู้ส่งสารที่นำข้อมูลจากระบบดาวที่เราไม่เคยเห็นมาฝากถึงโลก การค้นพบโบริซอฟทำให้นักวิทยาศาสตร์มั่นใจว่าโอมูอามูอาไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแต่จักรวาลเต็มไปด้วยวัตถุระหว่างดวงดาวที่เดินทางผ่านไปมาและในอนาคตเราจะต้องเจออีกแน่นอนเพียงแต่ต้องมีสายตาและเครื่องมือที่ไวพอจะจับมันให้ได้ ตอนที่สี่ดาวหางและดาวเคราะห์น้อยที่ถูกเหวี่ยงความเร็ว แม้จะมีวัตถุจากนอกระบบสุริยะเข้ามาเยือนเราแต่ความจริงก็คือวัตถุที่เกิดขึ้นภายในระบบสุริยะเองก็สามารถถูกเร่งความเร็วให้เร็วเกินไปจะหลุดออกไปจากอ้อมกอดของดวงอาทิตย์ได้เช่นกันกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ยักษ์เช่นดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ที่ทำหน้าที่เสมือนเครื่องยิงสลิงขนาดมหึมาในจักรวาล ตัวอย่างที่มีชื่อเสียงคือดาวหางซี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อี หนึ่ง หรือโบเวลซึ่งถูกค้นพบโดยนักดาราศาสตร์ชื่อเอ็ดเวิร์ดโบเวลดาวหางดวงนี้มีชะตาพิเศษเมื่อมันเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ระบบสุริยะชั้นในมันถูกแรงโน้มถ่วงของดาวพฤหัสบดีเหวี่ยงอย่างรุนแรงผลลัพธ์คือความเร็วของมันทะลุถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อวินาทีและถูกดีดออกไปสู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้นไม่หวนกลับมาอีก กระบวนการเช่นนี้ในทางดาราศาสตร์เรียกว่าแรงโน้มถ่วงเหวี่ยงปกติแล้วมนุษย์ใช้เทคนิคเดียวกันนี้เพื่อเร่งความเร็วให้ยานอวกาศแต่สำหรับวัตถุธรรมชาติแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ยักษ์ก็สามารถทำงานแบบเดียวกันได้โดยอัตโนมัติ สิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่เสมอวัตถุเล็กๆจำนวนมากถูกดาวเคราะห์ยักษ์เหวี่ยงออกไปจนระบบสุริยะกลายเป็นเหมือนสนามรบที่คอยคัดสรรว่าใครจะอยู่ต่อใครจะถูกขับออกไปสู่ความว่างเปล่าและทุกครั้งที่มีดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยถูกเร่งความเร็วเช่นนี้มันก็อาจกลายเป็นนักเดินทางระหว่างดวงดาวไปเยือนระบบอื่นๆต่อไป สิ่งเหล่านี้เตือนเราว่าระบบสุริยะไม่ได้ปิดกั้นตัวเองแต่เป็นระบบเปิดที่มีการแลกเปลี่ยนวัตถุกับจักรวาลภายนอกอยู่ตลอดเวลาดาวหางที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของกระบวนการเคลื่อนย้ายวัตถุยิ่งใหญ่ที่ทำให้จักรวาลทั้งหมดเชื่อมโยงกัน ตอนที่ห้า ยานอวกาศฝีมือมนุษย์ ไม่ใช่แค่วัตถุธรรมชาติเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนที่เร็วเกินไปจนหลุดจากระบบสุริยะได้มนุษย์เองก็สร้างวัตถุที่กลายเป็นนักเดินทางระหว่างดวงดาวได้เช่นกัน Voyager ผู้บุกเบิกสู่จักรวาล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ องค์การนาซาส่งยาน Voyager หนึ่ง และ Voyager สอง ขึ้นสู่อวกาศ ทั้งคู่ถูกออกแบบให้ใช้แรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ยักษ์ย้ายเป็นตัวช่วยเร่งความเร็วหรือที่เราเรียกว่าแรงเหวี่ยงโน้มถ่วง เมื่อยานผ่านใกล้ดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนมันก็ได้พลังเสริมมหาศาลจนในที่สุดความเร็วสูงพอที่จะหลุดพ้นแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ ปัจจุบัน Voyager หนึ่ง กำลังเดินทางอยู่ในอวกาศระหว่างดวงดาวถือเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นที่อยู่ไกลจากโลกที่สุดพร้อมบันทึกเสียงและข้อมูลจากโลกเผื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีอารยธรรมอื่นค้นพบ Parker Solar Probe นักวิ่งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ถ้าพูดถึงความเร็วสูงสุดที่มนุษย์เคยสร้างต้องยกให้กับยาน Parker Solar Probe ที่ถูกส่งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภารกิจของมันคือการเข้าไปสำรวจชั้นบรรยากาศรอบดวงอาทิตย์โดยตรงยานใช้แรงเหวี่ยงจากดาวศุกร์หลายครั้งและค่อยๆโคจรเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ยานเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มันจะได้รับแรงดึงดูดมหาศาลและเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นปัจจุบันปาร์เกอร์ทำสถิติเร็วที่สุดในบรรดาวัตถุที่มนุษย์เคยสร้างคือกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อวินาทีหรือราว หกแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงหากเปรียบเทียบง่ายๆความเร็วนี้มากพอที่จะบินจากกรุงเทพไปนิวยอร์กในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที ความหมายของยานที่หลุดออกไป แม้จุดประสงค์ของยานเหล่านี้จะแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคือพวกมันได้กลายเป็นวัตถุที่เร็วเกินไปสำหรับระบบสุริยะพวกมันไม่ใช่แค่เครื่องมือวิทยาศาสตร์อีกต่อไปแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานของมนุษย์ที่ต้องการก้าวข้ามขีดจำกัดและส่งสารไปยังจักรวาลภายนอก ยานเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่าไม่เพียงแต่วัตถุจากต่างระบบดาวจะเดินทางมาหาเราได้แต่มนุษย์เองก็มีศักยภาพที่จะเป็นผู้มาเยือนในระบบดาวอื่นๆได้ในอนาคต ตอนที่ หก ผลทางวิทยาศาสตร์ การค้นพบวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วเกินไปไม่ว่าจะเป็นโอมูอามูอาโบริซอฟหรือดาวหางที่ถูกแรงโน้มถ่วงเหวี่ยงออกไปล้วนมีความหมายต่อโลกวิทยาศาสตร์อย่างลึกซึ้งเพราะมันเปิดหน้าต่างใหม่ให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ไกลเกินกว่าการเดินทางของมนุษย์ในปัจจุบัน ยืนยันการมีอยู่ของผู้มาเยือนระหว่างดวงดาว ก่อนหน้าการค้นพบโอมุมานักวิทยาศาสตร์เคยตั้งสมมติฐานว่าจะต้องมีวัตถุจากระบบดาวอื่นล่องลอยเข้ามาในระบบสุริยะบ้างแต่ไม่มีหลักฐานตรงๆจนกระทั่งโอโมมอปรากฏและต่อมาด้วยโบรซีซอฟสิ่งนี้ยืนยันว่าระบบดาวต่างๆไม่ได้แยกขาดจากกันแต่มีการแลกเปลี่ยนวัตถุอยู่เสมอ เปรียบเทียบองค์ประกอบทางเคมี จากการศึกษาดาวหางบรีซอฟนักวิทยาศาสตร์ตรวจพบก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และฝุ่นน้ำแข็งที่มีคุณสมบัติคล้ายกับดาวหางในระบบสุริยะของเราผลลัพธ์นี้ชี้ว่ากระบวนการก่อกำเนิดดาวเคราะห์และดาวหางในระบบดาวอื่นอาจใกล้เคียงกับระบบสุริยะอย่างน่าทึ่งทำให้เกิดความเข้าใจใหม่ว่าจักรวาลอาจมีกฎเกณฑ์สากลในการสร้างโลกและดาวเคราะห์ แบบจำลองการก่อกำเนิดดาวเคราะห์ เมื่อเราศึกษาวัตถุที่ถูกแรงโน้มถ่วงเหวี่ยงออกไปเช่นดาวหางโบนักวิทยาศาสตร์สามารถสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่และแรงดึงดูดได้แม่นยำขึ้น สิ่งนี้ช่วยให้เข้าใจว่าดาวเคราะห์ยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดีทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูของระบบสุริยะกรองและควบคุมเส้นทางของวัตถุเล็กๆให้บางส่วนถูกเหวี่ยงออกไปและบางส่วนตกเข้ามาสู่ระบบชั้นใน แนวคิดเรื่องชีวิตและการแพร่กระจาย มีทฤษฎีหนึ่งในวงการวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจเรียกว่าแพนสเปอร์เมียหรือการหว่านเชื้อชีวิตจากดวงดาวซึ่งเชื่อว่าชีวิตอาจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจุดเดียวแต่ถูกกระจายโดยวัตถุระหว่างดวงดาวเช่นดาวหางหรืออุกกาบาตที่บรรจุโมเลกุลอินทรีย์เมื่อวัตถุเหล่านี้เดินทางจากระบบหนึ่งไปยังอีกระบบหนึ่งก็อาจนำสารตั้งต้นของชีวิตไปหว่านยังโลกใหม่ๆได้การค้นพบผู้มาเยือนระหว่างดวงดาวจึงอาจเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการอธิบายว่าชีวิตแพร่กระจายไปทั่วจักรวาลอย่างไร การทดสอบเทคโนโลยีในอนาคต วัตถุที่เคลื่อนที่เร็วเกินไปยังเป็นสนามทดสอบทางความคิดว่ามนุษย์อาจสร้างยานอวกาศที่ติดตามหรือดักจับวัตถุเหล่านี้ได้ในอนาคตหากเราส่งยานไปสำรวจโดยตรงก็อาจได้เก็บตัวอย่างจริงๆจากระบบดาวอื่นโดยไม่ต้องเดินทางไปไกลนับแสนปีแสง ตอนที่ เจ็ด ความหมายทางปรัชญาและความสงสัย เมื่อเราพูดถึงวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วเกินไปสิ่งแรกที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสำคัญคือข้อมูลตัวเลขและการวิเคราะห์ทางกายภาพแต่สำหรับมนุษย์ทั่วไปวัตถุเหล่านี้กลับสะกิดใจเราให้เกิดคำถามที่ลึกกว่านั้นคำถามที่ไม่อาจหาคำตอบได้จากสูตรคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียว เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว โอมูอามูอาและโบรซีซอฟคือหลักฐานว่าวัตถุจากระบบดาวอื่นสามารถเดินทางข้ามจักรวาลและมาเยือนเราได้จริงๆหากวัตถุเหล่านี้ทำได้แล้วเหตุใดชีวิตถึงจะไม่สามารถทำได้เช่นกันนี่คือคำถามที่กระตุ้นความคิดของมนุษย์ว่าบางทีระบบสุริยะอาจเป็นเพียงหนึ่งในจุดหมายปลายทางของการเดินทางอันยาวนานของสิ่งมีชีวิตจากที่อื่น ปริศนาของโอมัวมูอา ความไม่ชัดเจนของรูปร่างและการเร่งตัวประหลาดของโอมัวมาทำให้บางนักวิชาการตั้งข้อสันนิษฐานว่ามันอาจไม่ใช่วัตถุธรรมชาติแต่เป็นสิ่งประดิษฐ์จากอารยธรรมขั้นสูงไม่ว่าจะเป็นแผ่นใบเรือสุริยะที่ใช้แสงอาทิตย์ในการขับเคลื่อนหรือแม้แต่ยานสอดแนมจากต่างดาวแน่นอนว่าหลักฐานยังไม่เพียงพอแต่เพียงแค่ความเป็นไปได้นี้ก็เพียงพอที่จะจุดประกายการถกเถียงและจินตนาการที่ไม่สิ้นสุด การสะท้อนถึงความเล็กของมนุษย์ ทุกครั้งที่เราพบวัตถุที่หลุดเข้ามาในระบบสุริยะก็เหมือนกับการเตือนใจว่ามนุษย์และโลกไม่ได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแต่เป็นเพียงจุดเล็กๆที่รอรับแขกผู้มาเยือนจากที่ไกลเกินคาดคิดเราอาจใช้กล้องโทรทัศน์ติดตามมันได้เพียงไม่กี่เดือนก่อนที่มันจะหายลับไปตลอดกาลเหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นถึงความชั่วคราวและความไม่จีรังของสิ่งรอบตัวการเปิดมุมมองใหม่ต่ออนาคต หากวันหนึ่งเรามีเทคโนโลยีพอที่จะเดินทางระหว่างระบบดาวเราเองก็อาจกลายเป็นวัตถุเร็วเกินไปที่ไปปรากฏในระบบดาวอื่นเหมือนเช่นโอมูอามูอาที่ปรากฏแก่เราการค้นพบครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้มนุษย์คิดถึงก้าวต่อไปของอารยธรรม เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่วัตถุลึกลับเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโอมูอามูอาที่พุ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วโบริซอฟที่ปล่อยหางยาวระยิบระยับหรือแม้แต่ดาวหางและยานอวกาศที่ถูกแรงโน้มถ่วงเหวี่ยงจนหลุดออกไปพวกมันต่างบอกกับเราว่าระบบสุริยะของเราไม่ใช่เกาะโดดเดี่ยวแต่เป็นเพียงจุดแวะพักเล็กๆบนถนนสายยาวของจักรวาล ทุกครั้งที่ผู้มาเยือนเหล่านี้ปรากฏพวกมันไม่ได้เพียงนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาให้แต่ยังนำคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาฝากด้วยคำถามว่าเรามีเพื่อนบ้านอยู่จริงหรือไม่ และวันหนึ่งมนุษย์เองจะก้าวออกไปเป็นผู้มาเยือนของระบบดาวอื่นได้หรือเปล่า จักรวาลยังเต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่รู้และวัตถุที่เร็วเกินไปเหล่านี้ก็เป็นเพียงเบาะแสเล็กๆที่ชี้นำให้เรามองออกไปไกลกว่าขอบฟ้า เพราะสุดท้ายแล้วการค้นหาคำตอบไม่ได้อยู่แค่ที่ดวงดาวแต่มันสะท้อนกลับมาที่ตัวเราว่ามนุษย์ตัวเล็กๆบนโลกใบนี้กำลังมองหาที่ทางของตัวเองในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด